สรุปว่าเรารู้ไหมว่าทำไมเขาถึงหน่วยละเกือบบาทที่เขาเพิ่มอ่ะ
ใส่หัวใส่หัว
เรา
ผมผมก็ไม่แน่ใจครับ
เราพอใจไหม
อะไรนะครับ
เราพอใจไหม
ก็ก็อยากได้ไฟถูกนะครับ
เออเราเราเรามีอะไรจะพูดกับเขาไหม
ก็เถิดอยากได้ไฟถูกเนี่ย ก็ต้องอาจจะต้องติดโซล่าเซลล์นะครับพี่กันนะครับ
อืมอันนี้เราพูดกับลูกค้าไงอันนี้เรานี่มันอยู่เป็น เราอยากจะพูดอะไรกับต้นตอไหมที่ขึ้นขึ้นค่าไฟ
บินพี่บินเดี๋ยวบิน
ไม่ได้เลยพี่คิดหนักเลยครับพี่
ชอบชอบความ
คิดหนักกว่าพี่กันชวนผมอีก
ชอบความกระอักกระอ่วน ยังนะจ๊ะ ยังไม่เสร็จจ้ะ บ้านเรายังไม่เสร็จแต่ก็ใกล้เข้าไปทุกทีแล้วนะครับตอนนี้เหลืออีกนิดนิดหน่อยหน่อยเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าวันนี้คงจะไม่ได้มารีวิวบ้านให้ดูนะครับเดี๋ยวรอเสร็จเรียบร้อยทีเดียวเลยแล้วกันแต่ผมเชื่อว่าวันนี้น่าจะเป็นเรื่องราวที่หลายๆคนน่าจะสนใจนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนตั้งใจฟังเพราะมันน่าจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคุณจริงๆแดดร้อนมากครับในช่วงนี้ฝนตกฝนตกพายุเข้าอะไรก็แล้วแต่แดดยิ่งร้อนครับนอกจากนั้นครับมันส่งผลให้ค่าไฟยิ่งแพงแต่เรามีวิธีแก้ครับแน่นอนผมว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับในนวัตกรรมโซลาร์เซลล์ครับบ้านไหนที่ติดโซลาร์เซลล์ก็เพื่อการประหยัดพลังงานนี่ครับนี่คือบริษัทที่ผมได้ search มาแล้วว่าน่าจะดีที่สุดนะครับ เค จี Solar ครับเอาง่ายๆเห็นอยู่ตรงนี้แล้วครับได้รับมาตรฐานสากลก็คือ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ครับและ ไอ เอส โอ ห้าหมื่นหนึ่ง นั่นเองนะครับคือจริงๆแล้วต้องบอกว่าเขามีประสบการณ์ในการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์นะครับมาประมาณ สามสิบสี่ ปีแล้วนะฮะและนอกจากนั้นคือติดมาแล้ว หนึ่งพัน กว่าโครงการเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับและมีการรับประกันด้วยครับสามปีรับประกันแผงสามปีป้องกันหลังคารั่วแล้วก็มี service ตลอดสามปีด้วยนะครับการที่ผมติดตั้งในครั้งนี้ปกติแล้วเนี่ยเท่าที่เราเข้าใจกันมาคือติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์มันจะต้องต่ออินเวอร์เตอร์มาคือติดเข้าผนังโยเยอะสายอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดคราวนี้ไม่ต้องครับเพราะอินเวอร์เตอร์มันจะอยู่ใต้แผงเลยนั่นแปลว่าสมมุติผมมีสามสิบแผงก็มีสามสิบอินเวอร์เตอร์ และได้รู้เลยว่าแผงไหนผลิตไฟได้มากน้อยกว่ากันแผงไหนเสียก็เปลี่ยนเป็นแผงๆไปเพราะโดยปกติเนี่ยอินเวอร์เตอร์มันจะแค่วัดโดยรวมว่าผลิตไฟได้เท่าไหร่คราวนี้ครับยิ่งง่ายยิ่งสะดวกเลยฮะ นี่เราอยู่ที่บริเวณดาดฟ้าชั้นสามคือบ้านผมสามชั้นนะครับอย่างที่เล่าให้ฟังก็คือตอนนี้ทำ Playhouse เพิ่ม Playhouse จะอยู่ฝั่งนี้อย่างที่บอกไปครับค่าไฟโดยประมาณเนี่ยโดยปกติแล้วก็หมื่นกว่าบาทอยู่แล้วนะฮะแล้วก็พอมี Playhouse เข้ามากับ แอร์ อีก หนึ่งแสนสามหมื่น บี ที ยู ครับนั่นคือสาเหตุหลักว่าทำไมผมถึงตัดสินใจติดโซลาร์เซลล์นะครับกับ เค จี Solar ซึ่งอย่างที่บอกครับตอนนี้คำถามคือว่าถ้าเราต้องการติดโซลาร์เซลล์ต้องติดกับที่ไหน ดีกว่าที่อื่นยังไง ได้รับมาตรฐานจริงไหม เพราะฉะนั้นก็คืออันเนี้ยคิดมาให้แล้วเลือกแล้วว่า เค จี Solar สำหรับผมคือดีที่สุด อันนี้ต้องบอกว่าสำหรับผมเดี๋ยวจะเป็นการเคลมเกินจริงอะไรเงี้ยนะฮะ แต่ว่าศึกษามาดีทั้งหมดแล้ว ตอนนี้ครับที่เห็นทางด้านหลัง สิบสอง แผงครับ ตรงนี้อีก ยี่สิบสี่ แผงครับ รวมทั้งหมดเป็น สามสิบหก แผงนะตรงนี้ครับสามารถผลิตกำลังไฟได้ สิบห้า กิโลวัตต์นะครับ ซึ่ง สิบห้า กิโลวัตต์โดยประมาณเนี่ย เอาโดยเฉลี่ยกันนะครับ ก็จะประหยัดค่าไฟได้ประมาณ ระหว่าง เจ็ดพัน จนถึง หนึ่งหมื่น บาท ต่อเดือน แต่ณที่นี้อย่าลืมดอกจัน แล้วแต่ท่านด้วยนะจ๊ะ ว่าท่านจะจ้าขนาดไหน อย่างวันเนี้ยจ้าโคตรโคตรหยีอ่ะ เอางี้ดีกว่า แผงโซล่าเนี่ยผมถามให้เลยมันดีกว่าที่อื่น จริงเหรอ ในเมื่อเท่าที่เราเห็นนะ จากที่เราเป็นผู้บริโภคมันก็เหมือนเหมือนกันไม่ใช่เหรอ แล้วอินโวตงอินเวอร์เตอร์อะไรเงี้ยทำไมมันถึงพัฒนาออกมาเป็นรุ่นใหม่ และข้อดีของที่นี่นะ อันนี้ผมแจ้งส่วนตัว เขาทำเป็น ทรี ดี ให้เห็นก่อนเลยว่าพอติดออกมาแล้วรูปร่างหน้าตามันจะเป็นยังไงชอบไม่ชอบหรือปรับตรงไหนยังไงได้บ้างนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมมีพี่ของผมคนหนึ่งมาคุยด้วย จริงๆแล้วเขาก็เป็นผู้บริหารของที่นี่แหละ เรียกพี่มีนและการปกติเวลาเจอใครผมจะเรียกพี่ตลอดเวลาอยู่แล้ว เป็นผู้บริหารของ เค จี Solar นะครับ วันนี้จะให้เกียรติกับเราในคลิปกันเองของเรานะฮะ แล้วก็จะมาให้คำตอบว่าทำไมจะต้องติดโซลาร์เซลล์กับ เค จี Solar เอานั่งก็ได้นี่ของคุณเองไม่พังใช่ไหม
โอ้ไม่ไม่พังครับพี่ถ้าพี่ไม่มาก็โอเคครับเพราะว่าเป็นของพี่แล้ว
ไม่พังชัวร์นะ เออถ้าถ้านั่งแล้วมันกรอบผมก็เคลมที่พี่อ่ะอ่ะโอเคได้นั่งได้การติดโซลาร์เซลล์ครับ
โอเคครับโอเคครับ อ่ะครับ
คือตอนนี้มันก็มีหลากหลายบริษัทที่เป็นผู้ให้บริการด้านนี้อยู่ทำไมต้อง
ครับ
เค จี Solar Cell พี่
คือของเราเนี่ยคือที่แตกต่างเลยคือเราเปิดเราเปิดดำเนินการมาสามสิบสี่ปีพี่ทำเรื่องงานไฟฟ้าเครื่องกลโดยเฉพาะเลยครับทั้งสำหรับอาคารธุรกิจโรงงานบ้านอยู่อาศัย
ครับ อืม ฮะ
ทุกอย่างนะครับจนกระทั่งแบบสิบปีหลังเนี่ยที่การประหยัดพลังงานหรือค่าไฟมันค่อนข้างสูงนะครับ
ฮะ
เราก็เลยมาทำเรื่องของการประหยัดพลังงานเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อเป็นเป็นทางเลือกให้กลุ่มลูกค้าไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นโรงงานโรงพยาบาลอาคารขนาดใหญ่หรือแม้กระทั่งบ้านอยู่อาศัยครับซึ่งวันนี้ก็มีโอกาส
อืม scope เล็กใหญ่ก็ทำได้หมด
ใช่ครับซึ่งวันนี้ก็มีโอกาสได้มารับใช้ทางพี่กันนะ
ทีนี้ครับที่ผมชอบก็คือว่าก่อนที่จะมาติดตั้งเนี่ย คำนวณเรื่องของการใช้ไฟว่าผมใช้ไฟเท่าไหร่
ครับ
ควรจะติดกี่กิโลวัตต์
ครับ
มีการดูพื้นที่ด้วยว่ามันสามารถติดได้จริงไหมโอ้ร้อนตูด
แบบติด จริงครับผมว่าจะบอกผมว่าจะบอกพี่เหมือนกันครับพอดีมันแอบสอบแสงแต่ผม
เออร้อนตูดเรา ใช่เราก็แอคอยู่นาน <laughs> ใช่ใช่ใช่เออ
ครับคือของเราเนี่ยคือเราใช้แบรนด์ Canadian Solar นะครับซึ่งจริงในตลาดในเมืองไทยผมว่าก็ยังไม่ได้เยอะมากนะครับก็คือเป็นถือว่าเป็น
ครับ
inter brand อันดับหนึ่งแล้วกันนะครับเป็นว่าถือว่าเป็น
อืม
top ไฟว์ส่วนใหญ่จะเป็น top ทรีไม่ก็ top ทูของผู้ผลิตระดับโลกนะครับแล้วก็
ครับ อันนี้แปลว่าแผงของเราได้มาตรฐาน
ได้มาตรฐานแน่นอน
ระดับยุยุโรปติด top three
ใช่ครับ ใช่ครับว่าเรามองว่าเนี่ยเป็น โรงไฟฟ้าระยะยาวของพี่กันแล้วกันจะต้องอยู่กับพี่กันไปด้วยยี่สิบ
ผมชอบคำนี้ ผมชอบคำนี้ มันคือ
ยี่สิบห้าปีนะครับ
โรงไฟฟ้าระยะยาว
ระยะยาวนะครับ
อันนี้ครับเอ่อเป็นการติดตั้งผมเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับตอนนี้เป็นการติดตั้งวันที่สามนะครับซึ่งการติดตั้งของพี่ๆเขาค่อนข้างยาก
ครับ ครับ
เนื่องจากว่าต้องเอาขึ้นรอก
ครับ
ขึ้นมาชั้นสาม แล้วก็ติดตั้งทั้งสองแผงอยู่ตรงนี้ คือติดไปเสร็จแล้วประมาณหนึ่งส่วนสามแล้วกัน เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันในร่มดีกว่า มันมีสิ่งที่น่าสนใจสำหรับที่นี่ที่ทำให้ผมตัดสินใจเลือกที่นี่ นี่คือ key หลักๆเลยคือ micro inverter มันคือไอ้กล่องดำๆที่อยู่ใต้แผงเนี่ยครับ มันถูกเอามาแทนที่สำหรับคนที่ติดโซลาร์เซลล์ในสมัยก่อนหรือก่อนหน้านี้ อ่านี่คือตัวอย่างคุยในร่มเหอะร้อนไม่ไหวแล้ว ไปไปเถอะ ช่วยอธิบายคร่าวๆหน่อยได้ไหมครับมันเขียนว่า Enphase
ใช่ครับนี้
ว่ากันไปอันนี้คือ detail เล็กๆของเขานะครับ แต่เมื่อก่อนอินเวอร์เตอร์มันจะเป็นอันใหญ่ๆ ติดหนึ่งผนังเชื่อมไฟลงมาปั๊บแล้ววุ่นวายไปหมดเลยแต่เดี๋ยวนี้ไออินเวอร์เตอร์มันถูกแยกติดทุกๆแผงของโซลาร์เซลล์
ครับ ใช่ครับในอดีตเนี่ยมันจะเป็นเราต้องรวมอนุกรมอะเนาะติดหลายๆแผงเนี่ยแล้วมารวมอินเวอร์เตอร์ตัวเดียวแต่ในปัจจุบันเนี่ยคือเราหนึ่ง
ครับ อืม
หนึ่งอินเวอร์เตอร์นะครับหนึ่งไมโครอินเวอร์เตอร์หนึ่งแผงแล้วครับข้อดีมันมีอะไรบ้างนะครับความปลอดภัยเราไม่
ครับ มันปลอดภัยกว่าแล้วฮะ
ใช่ครับไม่ต้องรวมอนุกรมคือพอจากแผงโซล่าร์เนี่ยมันจะเป็นไฟฟ้ากระแสตรงเนาะ
ครับ
แรงดันมันจะสูงหนึ่งอนุกรมเนี่ยอาจจะแรงดันได้ถึงพันโวลต์
อืม
ดี ซี เลยก็ได้ซึ่งอาจจะมากกว่าไฟบ้านเนี่ยประมาณห้าเท่าอะไรอย่างเงี้ยครับที่
แล้วได้ข่าวว่าในการดูออนไลน์เมื่อก่อนน่ะ สมมุติถ้าใครติดก็จะต้องดูในแอปพลิเคชันแล้วแต่แบรนด์แล้วแต่ยี่ห้อ แล้วก็ดูว่าผลิตไฟได้เท่าไหร่เกิดปัญหาอะไรไหม แต่เดี๋ยวนี้คือได้ได้ได้รับรู้มาว่าของพี่สามารถทำเป็นรูปที่มันเป็นบ้านผมเลย
ใช่ครับดู
ว่าติดกี่แผงและแผงไหน พูดง่ายๆเหมือนว่าผลิตไฟได้มากได้น้อยหรือเสีย เวลาซ่อมก็เสียแค่ซ่อมแผงไหนเสียแผงนั้น
ใช่ครับมันจะเป็นนี่คือข้อดีข้อด้วยคือเรามอนิเตอร์รายแผงเลยครับ
ฮะ ไอโดนต้นไม้บังไปครึ่งหนึ่ง
ใช่
แปลว่าถ้าเป็นอันเก่าเราก็จะรู้แค่ว่าเฮ้ยทำไมไฟมันผลิตลงได้ครึ่งหนึ่งในเมื่อแดดจัดโคตรๆ
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้เราดูเป็นแผงเราจะรู้เลยอ๋อไอ้ตรงนี้ผลิตได้ร้อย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 อันนี้เหลือห้าสิบห้าสิบห้าสิบเราก็จะมาดูละ
แผงเนี่ย อย่างนั้นเลยครับ
อ๋อ ก็คือนี่คือข้อดีของไมโครอินเวอร์เตอร์
ใช่ประมาณนี้ครับใช่ครับแล้วก็เป็นเหมือนเป็นเทคเทคโนโลยีใหม่แล้วกันครับที่กำลังมาแรงมากๆในในอเมริกาครับก็จะเป็นจะเป็นเวอร์ชันนี้ไปเกือบหมดแล้ว
ครับ อืม ครับอันนี้คือรุ่นใหม่ล่าสุดแล้วใช่ไหมครับที่ทาง เคจี Solar ได้ใช้
ใช่ครับ รุ่นใหม่รุ่นใหม่ล่าสุดเลยครับ
ถ้างั้นผมผมขอถามนี้ก่อนนั่นแปลว่าเราไม่ได้ใช้แบบนี้ไปตลอดเราจะคอยอัปเดตอยู่ตลอดถูกไหมครับว่ามีอะไรที่มันดีกว่าเดิมและสามารถทำให้คนที่มาติดตั้งกับ เค จี Solar ได้ solution ที่ดีกว่าเดิม
แน่นอนเลยครับ
ผมเข้าใจถูกป่ะ
แน่นอนเลยครับ
อันนี้คือโดยประมาณทั้งหมดครับจริงๆผมบอกก่อนนี่ผมอำเล่นนะนี่เป็นผู้บริหารของทาง เค จี Solar นะครับแล้วก็จริงๆแล้วทีมงานน่ารักมากก็จะคอยให้คำปรึกษาก่อนที่คุณจะติดตั้งคือที่เนี่ยไม่ได้บอกว่าเอออยากติดเอาเลยครับติดเลยคือต้องมาดูหน้างานก่อนเพราะบางทีมีบางไซต์ที่ติดไม่ได้ถูกไหมฮะว่าหลังคาไม่รองรับ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ผมผมเพิ่งรู้เหตุเนี้ยจากบริษัทนี้จริงๆนะผมนึกว่าแบบบ้านไหนที่มีหลังคาก็ติดได้แต่ไม่ใช่ทุกหลังคาที่รองรับโซลาร์เซลล์ได้
อ๋อ ทุกวันนี้ก็คือบ้านส่วนใหญ่ก็ติดได้แต่ว่าสภาพหลังคาเรื่องของโครงสร้างเรื่องของตัวหลังคาก็ต้องพร้อม
อืม ซึ่งเราจะมีทีมงานไปเช็คให้ก่อนอยู่แล้ว
ใช่ครับเราต้องเช็คก่อน
โอเค
เช็คก่อนทำ
ผมถามงี้แล้วกันครับสิบห้ากิโลวัตต์
ครับ
ที่ผมติดแล้วตรงนี้นะครับโดยเฉลี่ยเมื่อกี้ผมได้พูดไว้ในคลิปแล้วว่าค่าไฟโดยเฉลี่ยของผมบวกลบนะฮะ
ครับ
แต่เดิมตีประมาณ หนึ่งหมื่น บวกลบ
ครับ
ตอนนี้ผมสร้างตึกของเล่นให้กับลูกชายของผมนะครับเพิ่มแล้วก็ติดแอร์ไป หนึ่งแสนสามหมื่น บี ที ยู
ครับ
ทีนี้เนี่ยในการติดสิบห้ากิโลวัตต์คำถามผมมีสองคำถามเดี๋ยวพี่จะงง มันควรจะลดค่าไฟได้โดยเฉลี่ยครับสำหรับสิบห้า
ประมาณเท่าไหร่
กิโลวัตต์ต่อเดือนประมาณเท่าไหร่ โดยเฉลี่ยนี่ผมหมายถึงว่ามันก็แล้วแต่แดดแล้วแต่ฝนแล้วแต่การทำงานอะไรแบบนี้นะครับ และอ่ะเมื่อกี้โดยเฉลี่ยแล้วค่าไฟลดได้เดือนเท่าไหร่
ครับ
และสุดท้ายแล้วผมควรจะจ่ายค่าไฟเหลือเท่าไหร่
อ๋อโอเคก็ถ้า สิบห้าเค ถ้าจะคำนวณโดยตรงอะครับเดือนหนึ่งน่าจะประมาณหมื่นบาทบวกลบนะครับขึ้นอยู่กับแน่นอนแสงแดด
ครับ ครับ
องศาหลังคาอย่างเงี้ยครับแล้วค่าไฟปัจจุบันซึ่งค่าไฟก็ขึ้นมาแบบวันบาทหนึ่งโดยรวมๆเนาะ
อืม ใช่ สรุปว่าเรารู้ไหมว่าทำไมเขาถึงหน่วยละเกือบบาทที่เขาเพิ่มอ่ะ
ใส่หัวใส่หัว
เรา ถ้าเกิดผมผมก็ไม่แน่ใจครับ
เราพอใจไหม
อะไรนะครับ
เราพอใจไหม
ก็ก็อยากได้ไฟถูกอะครับ
เออ เราเราเรามีอะไรจะพูดกับเขาไหม
ก็ถ้าเกิดอยากได้ไฟถูกเนี่ยก็ต้องอาจจะต้องติดโซลาร์เซลล์นะครับเหมือนพี่กันนะครับ
อืมอันนี้เราพูดกับลูกค้าไง อันเนี้ยเรานี่มันอยู่เป็น เออ เราอยากจะพูดอะไรกับต้นตอไหมที่ขึ้นขึ้นค่าไฟ
บินพี่บินเดอะบิน
ไม่ได้อะพี่คิดหนักเลยนะพี่
ชอบชอบความ
คิดหนักกว่าพี่กันชวนผมอีก
ชอบความกระอักกระอ่วนเออหยอกเล่นวันนี้ขอบคุณมากครับคุณบีครับขอบคุณมากครับแล้วเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันอีกทีนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมให้เห็นเลยบิลค่าไฟว่า
ขอบคุณมากครับพี่กันครับ
before ติดกับ after ติดมันจะต่างกันเท่าไหร่ จากการติดตั้งไป สิบห้า กิโลวัตต์ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวผมไปบอกโปรโมชั่นอีกทีแล้วกันว่าสำหรับใครที่อยากติดตั้งโซลาร์เซลล์จาก เค จี Solar เดี๋ยวเรามีโปรโมชั่นให้ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากฮะขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับพี่กันครับ
นี่แหละครับ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วในการติดโซลาร์เซลล์นะครับจาก เค จี Solar นะฮะจากที่เราเห็นในต้นคลิปที่ผ่านมา อันนี้คนละวันแล้วนะฮะผ่านมาประมาณ หนึ่ง เดือนกว่าๆแล้วครับ ค่าไฟออกมาแล้ว เดี๋ยวผมเลยจะให้เป็นข้อพิสูจน์ให้เห็นกันจริงๆครับว่ามันสามารถประหยัดไฟได้จริงๆนะครับ แต่เป็นอันสรุปก่อนนะครับในการติดโซลาร์เซลล์จาก เค จี Solar นะฮะดูฮะ ความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับดีมากๆเลยนะครับ ได้รับมาตรฐานในการติดตั้งนะครับ รวมไปถึง after sale service ด้วย ผมก็เลยติดไปเลยกับตึกเล็กอีกตึกหนึ่งด้วย ของบ้านผมเองนะฮะ ตอนนี้ค่าไฟไม่กลัวแล้วครับ ประหยัดไฟแน่นอน ซึ่งประหยัดไฟตั้งแต่ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ ซึ่งก็ได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง และ ไอ เอส โอ ห้าหมื่นหนึ่ง ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลใจ นอกจากนั้นครับ มีผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนได้อีกด้วยนะฮะ แล้วก็มี after sale service แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตลอดทั้งวันได้เลย ไม่ว่าจะดึกดื่นแค่ไหน เขาก็พร้อมบริการคุณเผื่อเกิดปัญหาอะไรนะครับ ทีนี้มาดูค่าไฟกันครับ ณ ตอนนี้ นี่ครับจากค่าไฟเดือนที่แล้ว หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าๆครับ เหลือเพียงแค่ เจ็ดพัน กว่าๆเท่านั้นเอง นี่ก็เป็นการพิสูจน์นะครับ โดยผลลัพธ์เลยครับที่เกิดขึ้นมาจริงๆครับ หลังจากการติดโซลาร์เซลล์จาก เค จี Solar ไปแล้วครับ ค่าไฟลดไป เกือบครึ่งอ่ะเอาจริงๆแล้วนะครับคือจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่ามันประหยัดจริงๆผมยังมีการใช้ไฟแบบเดิมนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรคือจริงๆก็แอบใช้มากขึ้นด้วยนะเพราะว่าเราติดไฟมากขึ้นสำหรับในบ้านบริเวณบ้านที่มีตึกของน้องพร้อมด้วยนะครับแต่ค่าไฟก็ยังลดลงได้เยอะขนาดนี้ครับเพราะฉะนั้นสำหรับผมนะมันโคตรคุ้มค่าเลยสำหรับคนที่ต้องการจะติดโซลาร์เซลล์นะครับผมแนะนำเลย เค จี Solar ครับนี่คือได้รับมาตรฐานในการติดตั้งครับตั้งแต่ก่อนจะติดตั้งนะครับมีการมาดูพื้นที่หน้างานจริงๆนะครับอย่างที่เราเห็นกันแล้วในคลิปนะฮะจนติดตั้งเสร็จเรียบร้อยก็ยังมี after sale service อีกด้วยครับและคุณดู สวยงามเลยนะฮะ ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยครับแล้วก็รู้สึกว่ากลมกลืนไปกับบ้านด้วยนะฮะแนะนำเลยประหยัดไฟจริงๆครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ฮะถ้าใครสนใจรีบไปติดต่อเลยจ้ะไม่ว่าจะเป็น Instagram ครับหรือ Facebook ขึ้นให้ตรงนี้เลยครับ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยท่านผู้บริหารเขาได้บอกมาครับสำหรับคนที่สนใจจะติดโซลาร์เซลล์จาก เค จี Solar ด้วยนะครับเขามีโปรโมชั่นให้สำหรับคนที่ดูคลิปนี้ครับเพียงบอกว่ามาจากช่องกันเองครับสิบท่านแรกไม่ว่าคุณจะติดโซลาร์เซลล์ครับกี่กิโลวัตต์ก็แล้วแต่ครับเราแถมให้ไปเลยคุณไปพักผ่อนได้เลยครับที่เกาะช้างครับเนื่องจากว่า เค จี Solar ครับเขามีอีกหนึ่งธุรกิจเป็นรีสอร์ทที่เกาะช้างครับชื่อว่า The Chill Resort and Spa เกาะช้างครับเอาไปเลยฟรีๆครับหนึ่งคืนพักผ่อนกันให้เต็มที่ได้เลยนะครับสิบท่านแรกเท่านั้นนะครับก็รีบมาเลยนะจ๊ะสำหรับคนที่ต่อเข้าไปบอกนะจ๊ะว่ามาจากช่องกันเองครับ